คุณผู้ชมยังอยู่ที่เรื่องของสินค้าเกษตรนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เพียงแค่ผลไม้ในภาคตะวันออก หรือว่าตามชายแดนไทยกัมพูชาที่รัฐจะต้องช่วยแล้วนะคะ ล่าสุดเกษตรกรที่ปลูกมังคุดค่ะ เป็นมังคุดคุณภาพ อยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช ก็ออกมาเรียกร้องให้ภาครัฐแก้ไขปัญหาราคาตกต่ำก็บอกว่าราคาเนี่ยตกตั้งแต่ช่วงต้นฤดูเลยนะคะ จากที่ควรขายได้กิโลกรัมละ สามสิบ บาท แต่ว่าล่าสุดค่ะ เกษตรกรบอกว่าขายได้เพียงกิโลกรัมละ แปด บาทเท่านั้นค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่เก็บเกี่ยวมังคุดใต้นะคะ เกษตรกรก็ทยอยเก็บเกี่ยวไปขาย แต่ว่าสถานการณ์ราคานั้นกลับผันผวนค่ะ ช่วงแรกๆเกษตรกรบอกว่าเปิดตลาดเนี่ยเวลาสักประมาณ สิบนาฬิกาเขาขายได้กิโลกรัมละ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม บาท แต่หลังจากช่วงบ่ายค่ะ ราคาเนี่ยมันดิ่งลงอย่างหนัก ต่ำสุดที่ แปด บาทต่อกิโลกรัม รวมทั้งไม่มีการเปิดจุดรับซื้อก็ยิ่งทำให้เกษตรกรได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักนะคะ นางกัลยาณีนาคสุวรรณเกษตรกรชาวสวนมังคุดคุณภาพบ้านเขาปูน ตำบลพรหมโลก อำเภอพรหมคีรี จังหวัดนครศรีธรรมราช เธอกำลังทยอยเก็บเกี่ยวมังคุดนะคะ แปลงนี้เนี่ยมีสักประมาณ สามสิบ ไร่ วันแรกๆค่ะ มีหลักร้อยกิโลกรัม แต่ได้ราคาไม่คุ้มกับต้นทุนที่ลงทุนไป ซึ่งราคาที่เกษตรกรควรจะได้ก็คืออยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบ บาทค่ะ
ทำใจอย่างเดียว
อืม
<laughs> ทำพื้นเร็วอ่ะ
กับต้นทุนที่เออ
ค่าปุ๋ย ค่ายาต้นทุนค่าฉีดยา ค่าเนี่ยเขาเรียกอะไรอ่ะ
ค่าบำรุงรักษา
ดูแลบำรุงรักษา ตัดหญ้าค่าน้ำมัน
เราใช้ทุนไปเยอะไหมถ้าปีต่อต่อฤดูกาลนี่ครับ
ไม่เยอะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วปีนี้เราก็ดูแลเหมือนปีที่แล้วพอปีที่แล้วราคาดี
ครับ
ปีนี้แย่หมดทุกอย่าง
อืม
เอาต้นทุนจากปีที่แล้วมาเพื่อจะลงปีนี้ซึ่งกลายเป็นไม่เรื่อยเลย
อืม
อืมถ้าราคาเปิดปีแล้วเปิดเป็นร้อยไหม
เป็นรอย
เก้าสิบห้าโลหนึ่งปีนี้มาเปิดยี่สิบ
เอ็ดบาท
ยี่สิบเอ็ดยี่สามยี่ห้า
แล้วมาแปด
เกินยี่ห้าเลยก็เมื่อวานต่ำสุดแปดบาท
ขณะนี้ในจังหวัดนครศรีธรรมราชกำลังมีปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำต่อเนื่องนะคะ อย่างเช่นปาล์มที่มีราคาตกต่ำแล้วก็ช่วงเปิดฤดูกาลมังคุดก็มีราคาตกต่ำอย่างรุนแรงนะคะ ส่วนทุเรียนทวายก็มีราคาตกต่ำกว่าปกติด้วย และทั้งหมดค่ะกำลังส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจโดยรวม หรือว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในระดับจังหวัดหรือว่า จี พี พี นั่นเองนะคะ ก็จะเห็นได้นะคะว่าชาวสวนมังคุดในพื้นที่จังหวัดภาคใต้ก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันนะคะ กิโลกรัมละ แปด บาทค่ะคุณผู้ชมก็ทำให้เกษตรกรออกมาเรียกร้อง บอกว่าอยากจะให้ภาครัฐเข้ามาช่วยเหลือด้วยนะคะ